กอเอ๋ยกอ
ไก่
ขอไข่อยู่ใน
ดาว
ขอขวดของ
เรา
คอควายเข้า
นะ
คอคนขึง คอคนขึง
ขัง
คอละคังข้าง
ขอ
งองูใจ
ขา
จอจานใช้
มี
ชอชิงตี
ด
ชอช้างวิ่ง
นี้
ชอโซ่ล่าม
กี
ชอกระเชอคู่
กัน
ยอผู้หญิงโส
พา
ดอชดาสวม ดอชดาสวม ดอชดาสวมพัน ตอประตักหุน ตอประตักหุน
หัน
ทอฐานเข้ามา
เดอ
ทอมันโทหน้า
เขา
ทอผู้เฒ่าเดิน
นั่ง
นอเนนไม่
มอง
ดอเด็กต้อง ดอเด็กต้อง
มัน
ต่อเต่าหลัง
ตึง
ทอถุงแบก
หัน
ทอทหารอด
ทน
ทอทงคนนี้
ดำ
นอหนูขวัก
ไก่
บอใบไม้ทับ
จุ๋ม
ปอปาตา
คำนัง
ผอพึ่งทำ ฝอฝาทน
ตัน
พอพานวาง
ทั้ง
ฟอฟันสะอาด
ดัง
พอสำเภากลาง
ใบ
มอม้าคึก
ขา
ยอยักษ์เขี้ยว
ได
รอเรือพาย
ไป
ลอลิงไต
ดาว
วอแหวนลง
ดา
สอสลาเงียบ
หนู หนู หนู
สอเสือดาวค่ะ
หนู
สอฤาษีหนวด
ดาว
ยาว <laughs> สอเสือดาวค่ะ
หนู
หอหีบใส่
พระ
รอจุฬาท่าพยอง เอา ออ่างเนือง
เนา
หอนกฮูกตา
ดา
โอ้